นิสิตหนุ่มคณะนิติศาสตร์นั่งอยู่ในห้องสมุดที่เงียบสงัด เสียงแอร์ดังแผ่วเหมือนลมหายใจที่คอยย้ำเตือนว่าเขายังอยู่ หนังสือกฎหมายหนาเตวางอยู่ตรงหน้าแต่สายตาของเขาไม่ได้มองตัวหนังสือเลย หัวใจเขากลับเต้นแรงเมื่อหญิงสาวคนหนึ่งเดินผ่านประตูเข้ามา เธอคือบุตรสาวของนักธุรกิจที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย ร่างสูงโปร่งของเธอสะท้อนแสงแดดที่ลอดผ่านกระจกจนทำให้บรรยากาศรอบข้างเหมือนหยุดนิ่ง เขารีบก้มหน้าแต่หูยังได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงที่กระทบพื้นหินอ่อนทีละก้าว กลิ่นน้ำหอมอ่อนหวานลอยผ่านเหมือนมันแทรกซึมเข้าไปในทุกลมหายใจของเขา เขาอยากลุกหนีแต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ หัวใจเขาบอกให้หันไปมองอีกครั้ง แต่ความกลัวและความลับที่เขาเก็บซ่อนไว้ทำให้เขาไม่กล้า ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเขาสั่นขึ้นมาอย่างรุนแรง บนหน้าจอปรากฏข้อความสั้นๆที่ไม่มีชื่อผู้ส่ง ข้อความเขียนว่า อย่าให้เธอรู้ความจริงไม่งั้นทุกอย่างจะจบลง มือของเขาสั่นหนังสือที่กางอยู่ตรงหน้าหล่นลงกับโต๊ะดังเสียงสะท้อน หญิงสาวหันกลับมามองพอดี ดวงตาคมใสของเธอประสานกับเขา เวลาเหมือนหยุดหมุน เสียงหัวใจเขาดังก้องจนกลบทุกอย่าง แต่ในสายตาของเธอไม่ใช่เพียงความสงสัย มันคือแววตาที่เหมือนเธอรู้อะไรมากกว่าที่เขาคิด ริมฝีปากของหญิงสาวขยับเล็กน้อย แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เพียงแค่รอยยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความเย็นชา เขารีบเบือนสายตาหนี พยายามหายใจลึกแต่ลมหายใจกลับสั่นระรัว เสียงรองเท้าส้นสูงดังใกล้เข้ามาทีละก้าว กลิ่นน้ำหอมที่เคยหวานกลับกลายเป็นกลิ่นที่กดดันจนหายใจติดขัด เธอหยุดยืนข้างโต๊ะของเขา เงาของเธอทอดลงบนหน้าหนังสือที่เปิดค้างอยู่ คุณเรียนกฎหมายใช่ไหม เสียงเธอถามนุ่มนวลแต่แฝงความคมเหมือนมีด เขาพยักหน้าช้าๆไม่กล้าสบตา ขณะที่เหงื่อซึมออกมาตามขมับแม้ในห้องจะเย็นเฉียบ เธอยกมือขึ้นแตะเบาๆที่สันหนังสือของเขา ดวงตาของเธอจ้องตรงมา แปลกจัง ฉันรู้สึกเหมือนเราเคยเจอกันมาก่อน หัวใจเขากระตุกแรง โลกทั้งใบเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงเต้นของหัวใจที่แทบจะระเบิดออกมา เขาพยายามยิ้มแต่ริมฝีปากแข็งค้าง ก่อนที่เขาจะเอ่ยตอบโทรศัพท์ในมือสั่นขึ้นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้นมาทันที หนีไปก่อนที่เธอจะถามสิ่งที่คุณตอบไม่ได้ เขาชะงักมือกำโทรศัพท์แน่น แววตาของเธอกลับเปลี่ยนเป็นนิ่งลึกคล้ายกับว่าเธอเองก็รู้ว่าข้อความนั้นส่งถึงเขา บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งจนเหมือนอากาศจะบีบคั้นปอด แล้วเสียงหัวเราะแผ่วเบาของเธอก็ดังขึ้น หัวเราะที่ไม่ใช่เสียงของความสดใสแต่เป็นเสียงที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เสียงหัวเราะของเธอดับลงทันทีราวกับถูกตัดขาดไปกลางอากาศ สายตาคมนั้นยังตรึงเขาไว้แน่นจนเขาไม่อาจขยับแม้เพียงปลายนิ้ว เธอค่อยๆโน้มตัวลงใกล้ห่างจากใบหน้าเขาเพียงลมหายใจเดียว กลิ่นหอมหวานปนขมเข้มยิ่งชัดราวกับจะกักขังเขาไว้ในอำนาจลึกลับ คุณกลัวอะไรเธอกระซิบเสียงเบาจนเหมือนดังขึ้นจากข้างในหัวใจเขาเอง เขากลืนน้ำลายแต่ลำคอกลับแห้งผาก ริมฝีปากเขาสั่นไหวแต่ไม่ทันได้พูดเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ข้อความแต่เป็นสายเรียกเข้า เบอร์ที่โชว์ขึ้นมาไม่มีตัวเลขใดปรากฏ มีเพียงคำเดียวบนหน้าจอที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ คำว่าความจริง เขารีบกดปิดสายแต่หญิงสาวกลับยิ้มบางราวกับเธอรู้ว่าใครโทรมา แสงไฟในห้องสมุดวูบลงชั่วขณะ เงาทุกเงาขยายใหญ่ราวกับกำลังโอบล้อมเขา เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นจากด้านในสุดของห้องสมุด ช้าหนักและมั่นคง เขาหันขวับไปมองแต่ไม่เห็นใคร เพียงแค่เงาร่างสูงโปร่งทอดยาวบนพื้นหินอ่อนกำลังเดินตรงมาหา หญิงสาวเอียงคอเล็กน้อยสายตาเต็มไปด้วยความพอใจ เหมือนเธอรอให้เขาเผชิญหน้ากับสิ่งที่กำลังจะมาถึงมาตลอด หัวใจเขาเต้นแรงจนน่ากลัวว่าจะหยุดได้ทุกวินาที และในวินาทีนั้นเองเขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในเกมลับนี้อีกต่อไป เงาร่างนั้นหยุดอยู่เพียงไม่กี่ก้าวจากโต๊ะ ความเงียบในห้องสมุดกลายเป็นเสียงกดดันที่บีบหู เขาพยายามเพ่งสายตาแต่ไฟที่กระพริบแผ่วทำให้มองเห็นเพียงเขาโครงคลุมเครือ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก หญิงสาวยืนนิ่งราวกับรู้จักเงานั้นดี ริมฝีปากเธอยกยิ้มช้าๆในที่สุดคุณก็มา เสียงเธอนุ่มแต่สะท้อนก้องในห้องจนขนลุก เขาหันมองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัยและหวาดหวั่น ใครกันเขาเอ่ยเสียงสั่น เธอไม่ตอบเพียงก้าวถอยไปด้านข้างปล่อยให้เงานั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้น รองเท้าหนังดำขัดมันสะท้อนแสงไฟทุกก้าวคือเสียงสะท้อนที่แทงลึกเข้าไปในสติ เมื่อร่างนั้นโผล่พ้นความมืด เขาแทบลืมหายใจ ชายในชุดสูทหรูดวงตาคมกร้าวเหมือนมีกำลังจ้องเขาอย่างรู้จักมานาน และในเสี้ยววินาทีนั้นเขาจำได้ชัด นั่นคือภาพเดียวกับใบหน้าที่เขาเห็นทุกครั้งเวลาเงยหน้าส่องกระจก เหมือนเขาเอง ทุกอย่างเหมือนเขาแทบทั้งหมด เพียงแต่แววตาที่อีกฝ่ายมีเต็มไปด้วยความมืดมิดที่เขาไม่เคยกล้าแตะต้อง ห้องสมุดเงียบจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของเขาเอง สายตาของชายปริศนาสบตรงมา เหมือนกำลังมองทะลุเข้าไปถึงความลับในใจลึกที่สุด หญิงสาวยืนกอดอกมุมปากยังยกยิ้มราวกับเธอรอช่วงเวลานี้มานาน ทำไมหน้าคุณเหมือนผมเสียงเขาแตกพร่าเหมือนหลุดออกมาจากลำคอแห้งผาก ชายปริศนาไม่ตอบทันที เขาเพียงก้าวเข้ามาใกล้จนระยะห่างเหลือเพียงหนึ่งก้าว กลิ่นโคโลนเข้มข้นตีกับกลิ่นน้ำหอมของหญิงสาว บรรยากาศยิ่งหนาแน่นเหมือนอากาศกำลังถูกกลืนหายไป ชายคนนั้นยื่นมือวางลงบนไหล่เขา แรงบีบหนักแน่นจนกระดูกแทบจะหัก เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นช้าๆเพราะเราคือสิ่งเดียวกันแต่ถูกสร้างมาให้ต่างกัน คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางหัวใจ เขาพยายามปัดมือออกแต่กลับไร้เรี่ยวแรง หญิงสาวหัวเราะเบาๆอีกครั้ง ในที่สุดเธอก็ได้เจอกับความจริงเสียที ชายปริศนาโน้มตัวกระซิบใกล้หูเขา นายเป็นตัวแทนแสงสว่าง ส่วนฉันคือเงาที่ถูกปิดบัง ดวงตาของเขาสั่นไหวร่างกายเย็นวาบเหมือนเลือดหยุดไหล และทันใดนั้นเองไฟในห้องก็ดับวูบลงทั้งระบบ เหลือเพียงความมืดสนิทที่กลืนกินทุกสิ่งรอบตัว ความมืดโอบล้อมรอบกายจนเขารู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกล่องไร้ทางออก เสียงลมหายใจดังสลับกับเสียงหัวใจเต้นรัวกลายเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ยืนยันว่าเขายังมีชีวิตอยู่ จากที่ไกลออกไปมีเสียงฝีเท้าลากเบาๆดังใกล้เข้ามา ไม่ใช่เสียงเพียงคู่เดียวแต่หลายคู่ แต่ละก้าวช้าหนักและพร้อมจะกลืนกินสติของเขา หญิงสาวกระซิบแผ่วราวกับอยู่ข้างหูแม้จะมองไม่เห็นตัว เขาไม่ใช่คนเดียวที่เธอต้องกลัว ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง แสงหน้าจอสว่างวาบขึ้นกลางความมืดส่องให้เห็นใบหน้าชายปริศนาในระยะประชิด ใบหน้าที่เหมือนเขาอย่างกับเงาในกระจก ข้อความใหม่ปรากฏบนหน้าจอ พวกเขากำลังมาเพื่อเลือกว่าใครจะอยู่และใครจะหายไป หัวใจเขาแทบหยุดเต้น เงาร่างหลายเงาเริ่มปรากฏขึ้นทีละน้อยในความมืด สายตาทั้งหมดจับจ้องมาที่เขาเพียงคนเดียว และในวินาทีนั้นเองเขาเข้าใจว่าเกมที่ถูกดึงเข้ามาไม่ใช่เพียงเรื่องของความรัก แต่คือการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดที่เขาไม่รู้เลยว่าจะจบลงอย่างไร เสียงฝีเท้าหยุดลงพร้อมกันเหมือนมีสัญญาณบางอย่างที่เขาไม่อาจได้ยิน ความมืดนิ่งเงียบราวกับทุกเงาร่างกำลังรอคำสั่ง ชายปริศนาที่มีใบหน้าเหมือนเขาค่อยๆเงยหน้าดวงตาคมกล้าสะท้อนแสงจากหน้าจอโทรศัพท์ที่สว่างเพียงจุดเดียว ถึงเวลาแล้วเสียงทุ้มต่ำเอ่ยชัดเจน หญิงสาวยกมือขึ้นกลางอากาศ และทันใดนั้นแสงไฟสีแดงเข้มก็ปรากฏขึ้นจากมุมห้องสมุด แสงนั้นไม่ใช่ไฟฟ้าแต่เป็นแสงจากตะเกียงน้ำมันที่วางเรียงเป็นวงกลมรอบโต๊ะ เงาร่างที่เหลือก้าวออกจากความมืดเผยให้เห็นใบหน้าแต่ละคน ทุกใบหน้ามีรอยแผลเป็นคล้ายถูกเผาไหม้ สายตาพวกเขาจ้องมาที่เขาเพียงคนเดียวราวกับสัตว์นักล่าที่กำลังเลือกเหยื่อ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะระเบิด หญิงสาวก้าวเข้ามาใกล้เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อน เธอเป็นคนที่ถูกเลือกตั้งแต่ต้นน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขาส่ายหน้าพยายามถอยหนีแต่แผ่นหลังชนเข้ากับชั้นหนังสือสูงตระหง่าน หนังสือหลายเล่มร่วงลงมาแต่เสียงนั้นกลับถูกกลืนหายไปในความเงียบของห้อง ชายที่เหมือนเขายื่นมือออกมาอีกครั้ง นายมีทางเดียว ยอมรับความจริงที่ปิดบังมาตลอดหรือหายไปจากโลกนี้ แสงไฟสีแดงสว่างขึ้นเรื่อยๆเงาของพวกเขาโยงรวมกันกลางพื้นหินอ่อน เงานั้นค่อยๆเปลี่ยนรูปกลายเป็นสัญลักษณ์ประหลาดที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ ร่างกายสั่นสะท้าน และเสียงกระซิบของหญิงสาวก็ดังขึ้นใกล้หูอีกครั้ง การตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนชะตาของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเธอ เขายืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ดวงตาเบิกกว้างมองสัญลักษณ์สีแดงที่ค่อยๆแผ่กระจายเป็นเส้นแตกแขนงราวกับเส้นเลือด แสงนั้นเต้นเร้าเหมือนมีชีวิตเป็นของตัวเอง ชายที่มีใบหน้าเหมือนเขาโน้มเข้ามาใกล้มากขึ้น พวกเราถูกผูกพันด้วยสายเลือดเดียวกัน เสียงทุ้มต่ำก้องสะท้อน คำพูดนั้นบาดลึกเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก เขาส่ายหน้าแรงจนลมหายใจติดขัด ไม่เป็นไปไม่ได้ หญิงสาวหัวเราะในลำคอเบาๆ คิดจริงๆหรือว่าความยากจนที่เธอมีเป็นเพียงโชคชะตา เธอก้าวเข้ามาใกล้อีกนิดสายตาคมกริบแทงทะลุหัวใจ ทุกอย่างคือการจัดวางทุกก้าวของเธอถูกกำหนดไว้ตั้งแต่เกิด เสียงฝีเท้าของเงาร่างที่เหลือขยับพร้อมกัน พวกเขาเดินเข้ามาในวงไฟสีแดงสร้างแรงกดดันจนหายใจแทบไม่ออก ในมือของหนึ่งในนั้นมีเอกสารเก่าๆปกหนังสีน้ำตาล ชายปริศนาหยิบมันขึ้นมาแล้วโยนลงตรงหน้าเขา เอกสารเปิดออกเผยให้เห็นใบสูติบัตรซีดเก่า ชื่อบิดาที่ระบุอยู่บนกระดาษนั้นทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ ชื่อเดียวกับนักธุรกิจที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย ชื่อเดียวกับบิดาของหญิงสาวที่ยืนยิ้มอยู่ตรงหน้า เขาจ้องมองสูติบัตรเก่าที่สั่นอยู่ในมือ ตัวอักษรคมชัดเหมือนบาดลงกลางใจทีละเส้น ลมหายใจติดขัดร่างกายแข็งทื่อ หญิงสาวก้าวเข้ามาเงาเธอทาบลงบนเอกสารนั้นพอดี เห็นแล้วใช่ไหม เสียงของเธอนุ่มนวลแต่แฝงด้วยความเย็นชา เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาสั่นไหว นี่มันไม่จริง ชายที่เหมือนเขาหัวเราะเบาๆทุ้มต่ำ เอกสารไม่เคยโกหก มีแต่คนเท่านั้นที่พยายามปิดบัง หญิงสาวโน้มตัวลงมาใกล้จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจ แปลว่าเธอคือคนในครอบครัวเดียวกับฉัน คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าเสียงดังลั่นในหัว ภาพความทรงจำทั้งหมดพังทลายลงเหมือนกระจกแตกละเอียด ความรักที่เขาเก็บซ่อนกลับกลายเป็นสิ่งต้องห้ามที่ไม่อาจลบได้ ร่างเขาสั่นสะท้านน้ำหนักความจริงกดทับจนหายใจแทบไม่ออก หญิงสาวยกมือแตะเบาๆที่อกเขา และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเธอจึงไม่มีสิทธิ์รักฉัน เงารอบตัวเคลื่อนไหวพร้อมกัน แสงสีแดงเข้มสว่างวาบแผ่พลังออกมาราวกับจะกลืนกินทั้งห้อง เสียงหนังสือบนชั้นร่วงลงเป็นสาย แต่ในหูของเขากลับได้ยินเพียงเสียงคำพูดสุดท้ายของเธอสะท้อนซ้ำ ความรักของเธอคือบาปที่ถูกกำหนดไว้แล้ว เขายืนนิ่งหูอื้อจนไม่ได้ยินเสียงรอบข้างอีกต่อไป สายตายังจับอยู่ที่ใบสูติบัตรบนพื้นแต่หัวใจเหมือนกำลังจมดิ่งลงเหวลึก ภาพหญิงสาวตรงหน้าเลือนรางสลับกับแสงไฟสีแดงที่กระพริบวูบวาบ ชายที่เหมือนเขาย่อตัวลงข้างๆกระซิบชิดใบหู อย่าเพิ่งเชื่อทุกอย่างที่เห็นกระดาษแผ่นเดียวทำลายชีวิตคนได้ง่ายกว่ามีด เสียงนั้นเย็นแต่แฝงเลสไนราวกับเขาเองก็ไม่เชื่อทั้งหมดเช่นกัน หญิงสาวเหลือบตาคมเฉียบมาที่ชายปริศนาแววตาเต็มไปด้วยความโกรธที่ซ่อนลึก เธอกำลังบิดเบือนอีกครั้ง น้ำเสียงแข็งกร้าว ชายปริศนายิ้มมุมปากไม่ตอบ แสงตะเกียงรอบห้องสว่างแรงขึ้นเงาที่ทอดบนพื้นกลายเป็นรูปร่างประหลาดพันกันแน่น เขามองเงานั้นแล้วรู้สึกเหมือนเงาบางส่วนไม่ใช่ของคนที่ยืนอยู่ มันเคลื่อนไหวอิสระราวกับมีชีวิตของตัวเอง หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นอีกครั้งความสับสนพุ่งพล่านในอก ความจริงที่ถูกเปิดเผยอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด และบางสิ่งที่น่ากลัวกว่าความรักต้องห้ามกำลังแฝงอยู่ในเงามืดที่รายล้อมพวกเขา ห้องสมุดที่มืดมิดสั่นสะเทือนเหมือนกำแพงกำลังหายใจ เงาที่พันกันบนพื้นเริ่มแตกกระจายแสงแดงค่อยๆมอดลงจนเหลือเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างสูง เขายืนหอบหัวใจยังเต้นแรงแต่ความมืดที่ครอบคลุมกำลังคลายตัวออกไป ชายที่มีใบหน้าเหมือนเขาถอยหลังทีละก้าวดวงตาคมกร้าวนั้นกลับอ่อนลงเหมือนยอมรับบางสิ่ง ความจริงไม่เคยเรียบง่ายเสียงทุ้มเอ่ยช้าๆนายต้องเลือกเองว่าจะให้รักเป็นบาปหรือให้มันเป็นอิสระ หญิงสาวยืนนิ่งเงาสะท้อนแสงจันทร์บนใบหน้าเธอไม่มีรอยยิ้มไม่มีคำพูด เพียงแค่ดวงตาคู่สวยที่เต็มไปด้วยความลังเล เขาก้าวเข้าไปหาหญิงสาวหายใจลึกครั้งหนึ่งแล้วพูดเสียงสั่นแต่หนักแน่น ต่อให้สายเลือดจะกักขังเราแต่หัวใจไม่อาจถูกใครกำหนด หญิงสาวหลับตาชั่ววินาทีน้ำตาหนึ่งหยดไหลลงบนแก้ม เมื่อเธอลืมตาอีกครั้งดวงตานั้นสว่างขึ้นเหมือนประกายไฟ เธอก้าวเข้ามาใกล้วางมือทาบลงบนอกเขา ถ้าอย่างนั้นเราจะไม่เป็นเชลยของใครอีก แสงจันทร์ผ่านกระจกสูงเปล่งประกายลงตรงกลางห้อง แสงนั้นสว่างขึ้นเรื่อยๆจนกลืนกินเงาทั้งหมด ชายปริศนาที่เหมือนเขายืนมองอยู่เงียบๆก่อนรอยยิ้มเศร้าเล็กน้อยจะปรากฏบนใบหน้า แล้วร่างของเขาก็ค่อยๆละลายหายไปในแสง เหลือไว้เพียงความเงียบและสองหัวใจที่ยังยืนเคียงกันอยู่ เสียงนาฬิกาโบราณในห้องสมุดดังขึ้นตีบอกเวลาเที่ยงคืนพอดี และในความเงียบนั้นเขารู้ว่าเรื่องราวนี้ยังไม่สิ้นสุด เพราะความรักที่ถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางความลับและคำสาปเพิ่งจะเริ่มต้นเส้นทางของมันเอง